ซึ่งเป็น ยูทูบเบอร์นะครับ นำภาษาอังกฤษมาสอน ให้กับนักเรียนและก็ท่านผู้ชมที่สนใจฟรีนะครับ
หน้า 105 นะครับนะ Flash on English ม.4 Compound of some นะครับ ก็คือคำที่นำหน้าด้วยคำว่า some คำว่า any คำว่า no คำว่า every นะครับ รวมแล้วเบ็ดเสร็จทั้งหมดมี 16 คำนะครับ นั่นก็คือ somebody นะครับนะ someone something somewhere anybody anyone anything anywhere no one nothing nowhere นะครับ everyone everything everywhere everybody นะครับ รวมแล้ว 16 นะครับนะ 4 4 16 แล้วนักเรียนทั้งหมดนี้นะครับ ทั้ง 16 คำนี้จำตรงนี้เลยนะครับ ถ้าคนไหนที่ยังไม่จำนะครับ เป็นเอกพจน์เท่านั้นนะครับ เดี๋ยวคุณครูพิมพ์ให้นิดหนึ่งนะครับ เป็นเอกพจน์เท่านั้นนะครับ บางทีนักเรียนอาจจะ ฟังคำแปลว่า everyone นะครับนะทุกคน everywhere ทุกๆที่นะครับ everything ทุกๆสิ่ง ฟังดูแล้วมันเป็นเอกพจน์นะครับนะ แต่จำณบัดนาวเดี๋ยวนี้นะครับว่ามันเป็นเอกพจน์นะครับ จำไว้เลยนะครับ นะเป็นเอกพจน์ นะครับ16คำนะครับ ตามที่คุณครูอ่านให้ฟังเมื่อกี้นะครับ ว่าอะไรบ้างขึ้นต้นด้วย some ขึ้นต้นด้วย any ขึ้นต้นด้วย no และขึ้นต้นด้วย every นะครับ นั่นก็คือนะครับตามด้วย thing นะครับ everything นะครับ in the shop seem to be getting more expensive ทุกๆสิ่งนะครับนะในร้านค้าทั่วๆไปนั้นดูเหมือนว่าจะมีราคาแพงนะครับ everything in the shop seems to be เห็นไหมครับ everything in the shop นะครับ อันนี้คือเป็นวลี แต่คำกริยาคือคำว่า seem เห็นไหมครับ เติม s เพราะ everything เป็นเอกพจน์เห็นไหมครับ นี่คือหลักไวยากรณ์นะครับนะ Is there anyone nowadays who isn't trying to save money เห็นไหมครับ anyone anyone บางทีแปลว่าบางคนอันนี้อาจจะดูเป็นเอกพจน์ได้นะครับ ใช้ is แต่ถ้า is there สมมติว่า everyone ก็ได้นะครับนะ แต่ว่าประโยคคำถามมัน ถ้าเป็นประโยคคำถามให้ใช้ any นะครับนะแล้วก็ประโยคปฏิเสธนะครับ แต่ถ้า every นี่เป็นประโยคบอกเล่านะครับนะ Is there anyone nowadays who isn't trying to save money แปลว่า มีบางคนหรือไม่นะครับ ในทุกวันนี้นะครับที่ไม่พยายามที่จะ ออกโดดออมเงินเลยนะครับนะมีบางคนหรือไม่ Print it and put it somewhere safe นะครับ ให้ print นะครับ หรือว่านำ มันนะครับไปไว้ในที่ที่ปลอดภัยในที่ใดที่หนึ่งที่ปลอดภัยนะครับ somewhere Find other compound words in the text and underline them นะครับ แล้วก็ให้หาคำเขาเรียก compound word นะครับนะคำเหล่านี้ compound แปลว่าผสมนะครับนะเอาคำมาผสมก็คือเอาคำเหล่านี้นำหน้านะครับนะแล้วก็ตามด้วย where ตามด้วย thing ตามด้วย any ตามด้วย body แล้วก็ตามด้วย one นะครับ เราลองมาตอบกันนะครับนะตรงนี้ในหน้า 105 นะครับนะ นั่นก็คือ at first Laura didn't know at first นะครับ ตอนแรกเลยนั้น Laura นะครับไม่รู้จักอะไรครับ เป็นประโยคปฏิเสธตรงนี้ให้นักเรียนใส่ anybody นะครับอ่ะคุณครูขีดอย่างนี้ก็แล้วกันนะครับนะจะได้รู้ว่า ข้อแรกตอบ anybody เอาตัวนี้นะครับไปตอบ นะครับเป็นประโยคปฏิเสธนะครับนะให้ใช้ anybody ในเบื้องต้นนั้นลอร่าไม่รู้จักใครเลยนะครับ at her new school ที่ไปอยู่โรงเรียนแห่งใหม่นะครับนะเพราะเป็นเด็กใหม่ คนละประโยคกันแล้วนะครับ พอประโยคที่2 Paul didn't go เป็นประโยคปฏิเสธอีกแล้ว ดังนั้น didn't go นะครับ ตอบ anybody ไม่ได้แล้วต้อง any อะไรครับ anywhere ครับ ข้อ 2 anywhere เห็นไหมครับบอกแล้วว่าที่คุณครูทับคำตอบเนี่ยคุณครูเฉลยอย่างละเอียดเลยนะครับนะและแปลให้ด้วย นะครับ แล้วก็สอนหลักไวยากรณ์ให้ด้วยนะครับ นักเรียนจะได้เข้าใจดียิ่งขึ้นนะครับนะ แต่สำหรับคนที่เก่งแล้วก็ลองฟังเผินๆไปดูนะครับ เป็นการทบทวน Paul didn't go anywhere นะครับ this summer ใน summer นี้นะครับฤดูร้อนนี้พอไม่ประสงค์ที่จะไปเที่ยวที่ไหนนะครับ He stay at home พักอยู่บ้านดีกว่านะครับ นอนดูทีวี ข้อที่ 3 I have got นะครับ I have got อะไรนะครับ ก็ต้อง something นะครับนะ I have got something นี่ครับข้อนี้นะครับ นะตอบข้อ 3 นะครับ I have got something นะครับ ก็คือฉันได้บางสิ่งบางอย่างมานะครับ in this bag อยู่ในถุงนี้ Can you guess what is it, what it is? เธอลองเดาได้ไหม ลองเดาซิว่ามันคืออะไรนะครับ ต่อไปข้อที่4ครับ Switch the light on นะครับ ให้เปิดไฟเดี๋ยวนี้นะครับ I can't see I can't see อะไรครับ ไม่สามารถเห็นก็ต้องมี any นำหน้า any อะไรครับ ก็ต้อง anything นะครับนะ anything นะครับ ข้อที่ 4 เปิดไฟเดี๋ยวนี้นะครับ เพราะฉันมองอะไรไม่เห็นเลย in here ที่นี่ นะครับ ตรงนี้ตอบ anything นะครับ ต่อไปข้อที่ 5 sorry ขอโทษด้วยนะครับ I didn't come ฉันไม่สามารถมาที่นี่ได้มาที่ปาร์ตี้ของคุณได้นะครับ ข้อที่ 5 นะครับก็คือ ต้อง nobody นะครับนะ nobody ก็คือไม่มีใครนะครับ told me about it ก็ไม่มีใครบอกฉันนี่นะครับนะว่าที่บ้านคุณมีงานปาร์ตี้ฉันก็เลยไม่ได้มาต้องขอโทษด้วย ข้อ 5 นี้ต้องตอบ nobody นะครับ ข้อที่ 6 ครับ last night last night เมื่อคืนที่แล้วนะครับ I saw ฉันเห็น เห็นอะไรครับ ก็ต้องเห็น somebody นะครับนะ เห็นบางคนนะครับนะ เห็นใครบางคนนะครับ ข้อที่ 6 นะครับ ตอบ somebody in our garden ยืนดอมดอมดุมดุมอยู่ในสวนของฉันหน้าบ้านครับ I think he was a burglar ฉันคิดว่าเป็นโจรย่องเบานะครับนะ burglar ข้อ7 I left my mobile ฉันลืมโทรศัพท์มือถือไว้นะครับ ตรงนี้ตอบอะไรครับ ก็ต้อง somewhere นะครับนะ somewhere ฉันลืมโทรศัพท์ไว้ไม่รู้ที่ใดสักแห่งหนึ่งนะครับ ข้อที่6ข้อที่7นะครับ ตอบ somewhere at school นะครับ แต่มั่นใจว่าลืมไว้ที่ใดที่หนึ่งในโรงเรียนนี่แหละ I can't find it ฉันหามันไม่เจอ ข้อที่8ข้อสุดท้ายครับ I don't know what to buy my mom ฉันไม่รู้เลยว่าฉันจะซื้ออะไรให้คุณแม่ดีนะครับ for her birthday สำหรับวันเกิดของท่าน she has got นะครับ ซึ่งคุณแม่นั้น she has got คุณแม่มีทุกอย่างแล้วนะครับ เหลือข้อเดียวคือ everything นะครับ has got everything คุณแม่มีทุกอย่างแล้วไม่รู้จะซื้ออะไรให้ท่านดี โอเคนะครับ จบนะตรงนี้ไปต่อ Vocabulary shopping นะครับคำศัพท์เกี่ยวกับการช้อปปิ้งนะครับให้ match the words ให้จับคู่คำศัพท์ To the picture กับรูปภาพนะครับ then listen and repeat the word แล้วก็ฟังฟังแล้วก็อ่านนะครับคำศัพท์เหล่านั้น คือคำว่า cash นะครับนะอาจจะทับนิดหนึ่งอาจจะมองไม่เห็น cash ก็แปลว่าเงินสดนะครับ เงินสดก็นี่นะครับนะเงินสดเป็นเงินปอนด์นะครับนะเป็นเงินสกุลเงินของฝรั่งนะครับของอังกฤษนะครับ cash เงินสด ส่วน credit card นะครับ credit card ก็คือเป็นบัตรเครดิตนะครับ นี่เป็นบัตร Mastercard นะครับนะบัตร credit card ที่ดังๆ ก็คือ Mastercard กับ Visa Card นะครับสำหรับลูกๆป.4นะครับ ถ้าบางคนไม่เข้าใจคำว่าบัตร credit card ก็คือ บัตรที่เขาให้มูลค่าเงินสดมานะครับนะให้มูลค่าเงินมาโดยที่ไม่ใช่เป็นเงินของเรานะครับนะเขาเรียกว่าเครดิตนะครับ เช่นเขาให้วงเงินมาสัก100,000 บาทนะครับนะเราก็เอาวงเงินนั้นเอาบัตรเครดิตนี้ไปรูดซื้อสินค้าแล้วค่อยผ่อนเขาทีหลังนะครับ หรือมาจ่ายเขาทั้ง100%ที่เราไปซื้อมานะครับ แต่ไม่ใช่เงินเรา เขาเรียกว่าบัตร credit card นะครับ แต่ถ้าบัตร cash card นะครับก็คือบัตรเงินสดบัตรของเรานะครับ หรือบัตร ATM นั่นแหละนะครับนะเขาเรียก cash card ก็ได้ เรียกว่าบัตรเดบิตก็ได้นะครับนะภาษาธนาคารเรียกว่าบัตร debit card นะครับ ส่วน voucher นะครับ voucher นี่เป็นกระดาษใบหนึ่งนะครับนะคล้ายๆเป็นเขาเรียกเช็คของขวัญนะครับนะเขียนมูลค่าเงินลงไปนะครับ500 บาท1,000 บาทนะครับนะแล้วก็นำ gift voucher นั้นไปซื้อสินค้าหรือไปแลกเงินสดหรืออะไรก็แล้วแต่เขาจะเขียนรายละเอียดเอาไว้นะครับนะแล้วก็เช็คนะครับนะเช็คก็คือบัญชีกระแสรายวันนะครับนะลูกๆม.4 บางคนอาจจะไม่เคยได้ยินว่าบัญชีกระแสรายวันก็คือเป็นบัญชีที่ต้องจ่ายด้วยวิธีการเขียนเช็คอย่างเดียวนะครับนะไม่สามารถไปถอนเหมือนกับบัญชีออมทรัพย์นะครับนะนี่ก็เรียกว่าเช็คโอเคครับผมประมาณนี้นะครับ แล้วต่อไป complete the third paragraph นะครับ ให้ทำ paragraph ที่ 3 ให้สมบูรณ์ of the text นะครับ ด้วยตัวหนังสือนะครับ using the word below โดยใช้คำศัพท์ด้านล่างนี้นะครับ นั่นก็คือนักเรียนเติมลงไปอีกเช่นเคยนะครับ คุณครูก็จะเอาแถบสีดำมาลบคำเฉลยแล้วก็จะอธิบายให้กันแบบสดๆตรงนี้เลยนะครับ นักเรียนตั้งใจฟังนะครับ แล้วจะได้ความรู้นะครับนะ There are a lot of great bargain นะครับ ก็บอกว่ามีนะครับร้านที่ลดราคานะครับนะ bargain นี้เขาเติมมาให้แล้วนะครับในหนังสือร้านที่ลดราคาที่ดีๆนะครับ มากมายนะครับออนไลน์อยู่ในอินเทอร์เน็ตออนไลน์นะครับ because ก็เพราะว่า e-company บริษัทเหล่านั้นนะครับที่ใช้ระบบอิเล็กทรอนิกส์ในการค้าขายนะครับก็เรียก e-company นะครับ are less expensive เพราะว่าสินค้าเหล่านั้นราคาจะไม่แพงนะครับ expensive แปลว่าแพงแต่ less แปลว่าน้อย แปลว่าขาดก็เลยแปลว่าไม่แพงนะครับ They don't have to pay they ในที่นี้ก็คือ e-company บริษัทเหล่านั้นนะครับนะ don't have to have to แปลว่าต้องนะครับ เป็น phrasal verb นะครับ เป็นกริยาวลี don't have to ก็แปลว่าไม่ต้องไม่ต้องจ่ายค่าเช่านะครับสำหรับเช่าร้านค้าไม่ต้องเช่านะครับนะเพราะเขาขายออนไลน์ ไม่ต้องไปเช่าเหมือนกับในห้างสรรพสินค้า ห้างสรรพสินค้านี่นักเรียนรู้ไหมสินค้าบางยี่ห้อนี่ต้องเช่าเดือนนึงเป็นแสนก็มีนะครับนะเสียให้ห้างนะครับ ดังนั้นเขาประหยัดตรงนั้นไป They have a คราวนี้พอมาข้อที่2ให้ใส่ว่าเว็บไซต์นะครับนักเรียนตรงนี้ WEBSIT SITE นะครับนะ They have a website นะครับเขามีเว็บไซต์อยู่นะครับนะในการที่จะขายของตรงนี้ตอบเว็บไซต์นะครับคุณครูบอกให้แล้วว่าเว็บไซต์เขียนอย่างไรนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เก่ง This means สิ่งนี้หมายความว่า there is no one in the middle between them and you หมายความว่าไม่มีใครนะครับเป็นพ่อค้าคนกลางนะครับมา middle ระหว่าง them คือระหว่างบริษัทเหล่านั้น และก็ you ก็คือผู้ซื้อนะครับ หมายถึงนักเรียนนะครับนะกำลังพูดผู้เขียนพูดถึงนักเรียน ก็คือระหว่างผู้ซื้อกับผู้ขายไม่มีคนกลางนะครับนะที่จะเอาไปค้ากำไรนะครับนะ The customer ลูกค้า no shops to run ไม่ต้องไปดำเนินการเพื่อที่จะไปหาร้านค้าในการซื้อนะครับคำว่า no shop to run เนี่ย run ไม่แปลว่าวิ่งนะครับ run แปลว่าดำเนินการนะครับนะไม่ต้องไปเที่ยวหาร้านค้าในการไปเลือกซื้อสินค้านะครับ no staff นะครับนะอ๋ออันนี้คือถ้าหมายถึงบริษัทที่ขายสินค้าเขาก็ต้องไม่ต้องไปหาร้านค้าเพื่อที่จะเช่า เพื่อที่จะวางของขายไม่ต้องนะครับ no shop to run no staff staff แปลว่าพนักงานนะครับนะไม่ต้องจ้างพนักงาน และหลังเลข3ตรงนี้ก็คือ อ๋อ to นะครับ ตรงนี้ to โทษทีครับ ไม่ต้องจ้างพนักงานนะครับ to pay นะครับ ตรงนี้ใส่คำว่า pay นะครับ pay ก็คือไม่ต้องจ่ายค่าจ้างพนักงานนั่นเองนะครับ no staff to pay pay นะครับนะ ก็แปลว่าไม่ต้องจ้างพนักงานนั่นเอง so ดังนั้นนะครับ they can keep their พวกเขาก็สามารถ keep อะไรครับ their cost นะครับ นักเรียนใส่คำว่า cost นะครับ costs นะครับ ก็คือสามารถที่จะประหยัดนะครับ their cost ก็คือ their cost นะครับก็คือคำว่า cost ในนี้คือต้นทุนดีกว่าแปลว่าต้นทุนจะได้ประหยัดต้นทุนไปนะครับนะ อย่าไปแปลว่าราคาแปลว่าต้นทุนไปเลยนะครับ costs นะครับนะ cost down นะครับนะ ต้นทุนลดลง and อะไรครับ หลังเลข 5 ตรงนี้ให้เติมคำว่า charge นะครับ charge นะครับ charge charge ก็คือค่าชาร์จเนี่ยนะครับ แปลเป็นไทยแปลว่าภาษาไทยเราก็ใช้อยู่นะว่าชาร์จนี่ซื้อสินค้าชิ้นนี้มาถูกชาร์จไป 10%น่าจะเข้าใจนะครับ คุณครูพูดทับศัพท์ดีกว่านะครับ ไม่รู้พูดไทยว่าอย่างไรดีคำว่าชาร์จนะครับนะ หรือเสียส่วนต่างอะไรประมาณนั้นนะครับคำว่าค่าชาร์จ you less นะครับ but still make a profit แต่นะครับสินค้าเหล่านั้นก็ยังได้กำไรนะครับ เพราะนักเรียนถ้าทราบนะครับนะกระบวนการของการตลาดเนี่ยสินค้า 100 บาทนะครับ บางทีเสียค่าการตลาดเสียอีก 100 นะครับนะ ดังนั้นถ้าเขาไม่ไปเสียค่าการตลาด ต้นทุนเขาก็ 100 บาทเขามาขายสัก 120เขาก็ยังได้กำไรอยู่นะครับ ประมาณนี้นะครับนะคุณครูยกตัวอย่างให้เห็นภาพ You can compare the นะครับหลังเลข6นะครับ คุณสามารถที่จะเปรียบเทียบราคานะครับ ตรงนี้ให้ใส่คำว่า price นะครับ price นะครับนะ แปลว่าราคานะครับ compare ว่าเปรียบเทียบ คุณสามารถเปรียบเทียบราคา of the same same อะไรครับ ตรงนี้ same product ก็ได้ same good ก็ได้นะครับ goods นะครับ goods เติม s นะครับแปลว่าสินค้าหรือ product ก็ได้นะ product เติม s นะครับ คุณสามารถที่จะเปรียบเทียบราคาสินค้า between ระหว่างนะครับ different supplier easily and in the internet is also the price to find great second hand bargains. นักเรียนเข้าใจคำว่า supplier ไหมครับ supplier หมายถึงตัวบริษัทที่ไปทำสัญญานะครับนะซื้อขายกันกับห้างนะครับ ไม่ได้ซื้อขายขายอย่างเดียวนะครับนะไม่ได้ซื้อ เอาสินค้าไปวางขายในห้างสินค้าเขาเรียกบริษัทเหล่านั้นว่าซัพพลายเออร์นะครับนะ ดังนั้นนะครับเมื่อขายทางอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็ไม่ต้องไปวางสินค้า ไม่ต้องไปเสียค่าเช่าร้านนะครับ ไม่ต้องเสียค่าจ้างพนักงานนะครับ ดังนั้นก็นักเรียนก็จะได้สินค้านะครับนะจะเรียกว่า second hand นะครับ สินค้ามือสองหรือสินค้ามือหนึ่งก็แล้วแต่นะครับนะได้ราคาที่สามารถต่อรองราคาได้ด้วยนะครับนะ bargain One eBay on eBay ตัวที่ก็ไม่ใช่ one <laughs> on eBay เนี่ยเขายกตัวอย่างขึ้นมานะครับ ว่าเว็บไซต์หนึ่งที่ชื่อว่า eBay นะครับนะ you can really ตรงนี้ให้ตอบว่า spend นะครับ spend spend แปลว่าจ่ายค่าสินค้านะครับ คุณสามารถจ่ายค่าสินค้า a lot less ก็คือประหยัดได้อย่างมากๆนะครับ a lot less แปลว่าประหยัดอย่างมากๆ เขายกตัวอย่างนะครับ นี่หนังสือนี้ออกมานานแล้วนะครับนะเพราะเขายกตัวอย่าง eBay นะครับ สมัยนั้นเป็นสมัยนั้นดังนะครับ แต่สมัยนี้มีเยอะแยะมากมายนะครับนะคุณครูไม่ต้องเอ่ยนะครับ เป็นการโฆษณา ไปต่อเลยนะครับ นี่คือทักษะการแปลของครูเป็นแบบสดๆนะครับนะ function asking for information นะครับในการถามข้อมูล เขาบอกว่า how does it work นะครับ How does it work it ในที่นี้ก็คือการค้าขายออนไลน์นะครับนะ What are the risks แล้วก็มีความเสี่ยงอะไรบ้างนะครับ Where can I find reliable online shopping site เราสามารถที่จะหาร้านขายสินค้านะครับ ที่สามารถเชื่อถือได้ที่ไหน ตอนนี้นะครับนักเรียนก็สามารถหาคำตอบได้นะครับ นักเรียนลองตอบเองดูนะครับนะ คุณครูถ้าพูดเนี่ยเป็นการโฆษณาเว็บไซต์เหล่านั้นอีกนะครับนะ Write it. Look back the paragraph in exercise 7 ให้นักเรียนย้อนกลับไปดูใน paragraph ในแบบฝึกหัดที่ 7 อีกทีหนึ่งนะครับ นี่แบบฝึกหัดที่ 9 นะครับนะนี่หัวข้อที่ 9 ในหัวข้อที่ 7 อีกทีหนึ่ง Write the question about it ให้เขียนคำถามเกี่ยวกับมันนะครับ Use the question ใช้คำถามเหล่านั้นquestion word ตัวดีครับใช้ question word ในการถามนะครับ ก็คือ what why where how เป็นต้นนะครับ ไปตั้งคำถาม อันนี้คุณครูก็ไม่ได้ทำให้ อ๋อ ตรงนี้มีครับ นี่นี่เขาเฉลยให้แล้ว possible answer นะครับคำถามที่จะตั้งด้วย why ด้วย how ด้วย what ด้วย where ด้วย why นั่นก็คือนะครับ อันนี้คือเป็นแนวทางนะครับ นักเรียนจะเอาตามนี้ไปสักข้อ 2 ข้อก็ได้นะครับ นอกนั้นลองแต่งเองนะครับ อย่าให้เหมือนกันหมดทีเดียวนะครับนะ Why are there a lot of great bargains on the internet เขาบอกว่าทำไมในทางค้าขายทางอินเทอร์เน็ตนั้นสามารถที่จะลดราคากันได้นะครับนะ แต่สมัยนี้ไม่ได้เนี่ยนะครับนะ เดี๋ยวนี้เขาเขียนมาราคาเท่าไหร่ก็เท่านั้นนะครับนะไม่เหมือนสมัยก่อนนะครับ How can company keep their costs down ทำไมบริษัทเหล่านั้นนะครับ สามารถที่จะลดต้นทุนลงได้ อันนี้เขาอธิบายไปแล้วนะครับ คือไม่ต้องเสียค่าเช่าร้านนะครับ ไม่ต้องเสียค่าจ้างพนักงานนะครับ นักเรียนสามารถเขียนเป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษได้ไหมครับ ก็ they นะครับเดี๋ยวหรือว่า the companies เปลี่ยน y เป็น I เติม es นะครับนะ The companies don't นะครับ don't pay for rent shops นะครับสำหรับการเช่าร้าน and for their staffs นะครับไม่ต้องจ่าย and don't pay for their staffs นะครับแล้วก็ไม่ต้องจ่ายค่าพนักงานนะครับ ประมาณนั้นนะครับนะ สั้นๆ What can you compare on the internet? อะไรที่คุณสามารถเปรียบเทียบได้ทางอินเทอร์เน็ต ก็ราคาอะไรประมาณนี้นะครับ สามารถที่เปรียบเทียบได้ The cost of the products นะครับ can compare on the internet with many shops outside นะครับ หรือ many shop in department store นะครับ Where can you find second hand bargain? คุณสามารถที่จะซื้อสินค้ามือสอง แล้วก็ลดราคาได้ที่ไหนบ้าง ก็ตามเว็บไซต์ชื่อดังต่างๆ นะครับนะ You can find it on the famous website นะครับ บนเว็บไซต์ที่มีชื่อนะครับ หรือ on reliable website นะครับ on ในเว็บไซต์ที่สามารถเชื่อถือได้นะครับ reliable. Why can you spend a lot of less? ทำไมคุณสามารถที่ประหยัดเงินได้เยอะนะครับ เพราะว่าเราซื้อสินค้าโดยที่เจ้าของบริษัทไม่ต้องจ่ายเบื้องต้นนะครับ มันไปเกี่ยวเนื่องกับข้อเมื่อกี้อีกนะครับ ไม่ต้องจ่ายค่าเช่าร้านนะครับ ไม่ต้องจ่ายค่าจ้างพนักงานนะครับ โอเคประมาณนั้นนะครับ คุณครูรีบไปหน้าที่ 106 เลยนะครับ จบหน้า 105 ครับ
ฟังดูแล้วเข้าชม ช่วยระดมแชร์ก็ขอขอบคุณ ด้วยความตั้งใจที่ครูมอบให้ท่านก็การุณ ช่วยอุดช่วยหนุนให้ช่องกับผมครูอภินันท์ต้องขอขอบคุณ